ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูนิวเยียร์นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ ครูมีวิดีโอมาให้นักเรียนดูก่อนเรียนกันนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
นี่คือไร่ของนายแดงและนายเขียว ปีนี้อ้อยราคาดี นายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่ นายเขียวก็ปลูกอ้อย แค่เนี้ย ที่เหลือปลูกลำไย กล้วย ข้าวโพด ขุดบ่อ เลี้ยงปลา ปลูกผักสวนครัว สมุนไพร แล้วก็ไม้ยืนต้น นายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขาย ได้เงิน ไปซื้อปลา กลับมากินที่บ้าน ส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้าน นายแดงใช้ยาฆ่าแมลง เป็นพิษ นายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเอง ปลอดภัย นายแดงป่วย ต้องไปโรงพยาบาล นายเขียวป่วย ไปหน้าบ้าน มีสมุนไพร วันดีคืนดีอ้อยล้นตลาด ราคาตก นายแดงกลุ้ม นายเขียวไม่กลุ้ม เพราะถึงอ้อยราคาตก ก็มีกล้วย ข้าวโพด และลำไยที่ราคาดี กำไรได้มาก็เพิ่มเป็นโรงเพาะเห็ด มีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่ นายแดงไม่เหลืออะไรเลย ต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมือง
สำหรับวิดีโอที่ครูนำมาให้นักเรียนดูก็จบลงไปแล้วนะคะ ชื่อเรื่องอะไรคะ ค่ะ ถูกต้องนะคะ ชื่อเรื่องนายแดงกับนายเขียวนั่นเองค่ะ ลองมาเดาดูสิคะว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไร ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่เป็นแนวคิดของใครคะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ นักเรียนเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมคะ ไหนใครตอบได้ว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในความคิดของนักเรียน หมายถึงอะไร บางคนบอกว่าการทำการเกษตร การออม การประหยัด ความพอดี พอมีพอกิน ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป แต่ในความเป็นจริงแล้วเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับนักเรียนมาก เพราะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือหลักคิดสู่ความสำเร็จ ที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิต ทั้งเรื่องการเรียน การใช้ชีวิต และการทำงาน เพื่อก่อให้เกิดความสมดุล อยู่กับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย 1. ความพอประมาณ คือ ความพอดี ไม่มากเกินไป และไม่น้อยเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น เราต้องรู้จักตนเองว่าเราเก่งอะไร เรามีอะไร และรู้จักสิ่งที่จะทำ 2. มีเหตุผล การใช้หลักเหตุและผลมาใช้ในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ มากกว่าการใช้อารมณ์ การทำสิ่งใดต้องพิจารณาจากเหตุที่เกี่ยวข้อง และผลที่คาดว่าจะได้รับอย่างรอบคอบ 3. มีภูมิคุ้มกัน รู้จักความเสี่ยง และหาวิธีรับกับความเสี่ยงนั้นได้ แต่ความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน ก็ยังไม่เพียงพอที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ หากทั้งหมดไม่ตั้งอยู่บนสองเงื่อนไขที่สำคัญมาก และจำเป็นต้องมี คือ ความรู้ ความชำนาญ และทักษะในการทำงานนั้น ต้องมีคุณธรรม และความรับผิดชอบต่อผู้อื่น สังคม และสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น ความรู้ เมื่อเรานำหลักคิดพอเพียงมาใช้กับการเล่น Facebook ก่อนอื่นต้องเริ่มต้นจากการมีความรู้เกี่ยวกับ Facebook ก่อน รู้วิธีการใช้งาน รู้ว่า Facebook ทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์อะไร และมีกติกาอย่างไรบ้าง พอประมาณ เราต้องรู้ว่าเรามีเวลาเหมาะสมแค่ไหนในการเล่น เล่นมากเกินไป เกิดอะไรขึ้นคะนักเรียน เราก็จะพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนตื่นสาย มีเหตุผล รู้ว่าเราใช้ Facebook เพื่ออะไร ไม่คอมเมนต์ตามอารมณ์ จนส่งผลเสียต่อตนเองและผู้อื่น เราใช้ Facebook ไปคอมเมนต์ด่าคนอื่น หรือแชร์ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงได้ไหมคะ แน่นอนว่าไม่ได้ค่ะ เพราะผิดพรบคอมพิวเตอร์ มีภูมิคุ้มกัน รู้ว่าการรับเพื่อน การเช็คอิน มีความเสี่ยงให้คนแปลกหน้า เข้าถึงข้อมูลเรา ต้องรู้จักป้องกันด้วยการเลือกรับเพื่อน และที่สำคัญที่สุดคือคุณธรรม ต้องคำนึงด้วยเสมอว่าการใช้งานของเราไม่ได้หลอกลวงผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นเสียหาย อย่างใช้รูปโปรไฟล์ เราใช้รูปตัวเองหรือเปล่า ไม่ใช่นำรูปคนอื่นมาใช้ จะเห็นได้ว่าหากเรานำหลักคิดพอเพียงมาใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ทุกสิ่งที่เราเลือกหรือทำก็จะสำเร็จได้และส่งผลดีทั้งต่อตนเอง ครอบครัว และสังคม การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงหมายถึง การรู้หลักคิดเพื่อให้เราคิดได้ คิดเป็น นำไปสู่การดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม พอดีกับตัวเอง สังคม ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เรามาสรุปกันนะคะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย 3 ห่วง 2 เงื่อนไข คือ ห่วงที่ 1 ความพอประมาณ ห่วงที่ 2 มีเหตุผล และห่วงที่ 3 มีภูมิคุ้มกัน และตั้งอยู่บน 2 เงื่อนไข คือ 1 คือความรู้ 2 คือคุณธรรม หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้ว เราไปทำรายงานกันเลยค่ะ